TawanReview สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามมาเรื่องกันใบหักนะครับ อยากดูใกล้ๆก็เดี๋ยวจะทำคลิป ช็อตสั้นๆให้ดูนะครับ กันใบหักจะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยมันก็จะ เหมือนกันนะครับ จะสามารถใช้ได้กับมอเตอร์ไซส์ 2212 ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้ามอเตอร์ 2217 ก็ต้องใช้กันใบหักอีกเบอร์หนึ่ง ขนาดตรงรูนี้ นะครับ มันจะไม่เท่ากัน เนี่ยเวลาเราดูก็จะมีแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ตัวมอเตอร์ของเราเวลาซื้อมาเนี่ยก็จะมีแกนกลางอยู่แล้ว ก็คือตรงกลางนี้นะครับ เวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เราใส่เข้าไปดันเข้าไปให้สุด มอเตอร์ตัวนี้เป็น outrunner outrunner คือตัวมอเตอร์ข้างนอกเนี่ยมันหมุนไปทั้งตัว ถ้าเป็น inrunner ด้านในจะหมุนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็น outrunner เพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตั้งเนี่ยดันเข้าไปให้สุดให้ชิดกับตัวมอเตอร์เลย แล้วเราก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ อย่างที่ทำคลิปเมื่อวันก่อนนะครับ หมุนด้านที่ 1 ให้ตึงมือนะครับ แล้วไปด้านที่ 2 หมุนให้ตึงมือ นะครับ พอตึงมือเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเป็นการ อัดให้แน่นนะครับ ก็กลับมาที่ด้านที่ 1 เราก็ออกแรงกดบีบไปเอาจนกระทั่งไม่ไหวนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ บิดไปจนหมุนไม่ไปแล้ว แต่อย่าฝืนเอาไปมากเกินนะฮะ เดี๋ยวน็อตตรงนี้เกลียวจะขาดนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย การใส่กันใบหักนะครับ เราปกติถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยบางร้านจะมียางโอลิงสีดำๆมาให้นะครับ แต่กรณีนี้ไม่มีนะครับ จะใช้หนังยางหนังสติ๊กธรรมดา ใช้แบบ1เส้นก็ได้ หรือ2เส้นก็ได้นะครับ ถ้า1เส้นเนี่ยเราคล้องลงไปก่อน เราก็วางลงนะครับ หมุน แล้วก็ คล้องขาที่2นะครับ หมุนกลับมาคล้องขาที่1กลับมาขาที่2เอาล่ะ จนเราเนี่ยมาตึงแล้วนะครับ พอตึงเสร็จเราอ้าตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็อ้อมกลับมาล็อก กับขาด้านตรงข้าม แค่นี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นยางเส้นเดียว ที่กรณีเป็นยาง2เส้นนะครับ มันจะได้รอบน้อยกว่า เอามาดูยาง2เส้นกัน2เส้นนะครับมันจะให้ความตึงสูงกว่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ คล้องเอาใบวาง หมุนมานะครับไปที่ขาที่1นะ อ้อมมาขาที่2วนกลับมาขาที่1จะเห็นไหมฮะว่ายางผมจะคาดที่ขอบตรงนี้ ล็อก ขาที่1เสร็จเนี่ยมันจะค่อนข้างตึงมากนะครับเราก็คล้องกลับไปที่ขาที่2ได้เลยอย่างนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วหลวมอย่างนี้ปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับตอนเล่นเล่นได้แน่นอนถ้าเราไม่มั่นใจนะครับสมมติถ้าไม่มั่นใจ เราก็จะเอาแบบให้มันตึง มากกว่าเดิมนะครับ นี่นะ เราคล้องไปล็อก วางใบนะครับนี่ คล้องขาที่1นะครับ อ้อมมาคล้องขาที่2ตอนนี้เราจะต้องดึงยางให้ตึงนิดหนึ่งนะครับกลับมาขาที่1วนมานะครับ แล้วก็ไปขาที่2ซึ่งตอนนี้จะตึงมากแล้วนะฮะเวลาจะอ้อมกลับเนี่ยจะยาก จะค่อนข้างลำบาก ตึ๊บได้เหมือนกันนะครับมันจะเหนียวกว่าแต่ว่าดูนี่เห็นอะไรไหมฮะ มันแทบจะไม่โยกออกจากตัวแกนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่โยกเวลาที่เราบินตกไปเนี่ยมันจะไม่พับมันจะกลายเป็นใบมันจะหักเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องตึงมากขนาดนี้นะครับเอาเป็นแค่ ถอยกลับมารูหนึ่ง เอาเป็นแบบนี้ นะครับ วาง อันนี้ขาหนึ่งนะ อ้อมมาขาสอง กลับมาขาหนึ่ง แล้วก็ล็อก นะครับอ้าวยางขาดไปแล้ว เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับจะง่ายกว่า เวลาเครื่องบินตกแล้วหัวปักลงไปเนี่ย ใบก็จะไม่หักนะครับก็ต้องให้มันให้ตัวได้ด้วย แค่นี้เองนะครับ แล้วใส่2เส้นมันข้อดีคือถ้าอันนึงมันขาดเนี่ยมันยังมีอีกอันนึงประคองไว้ให้เราได้นะครับ แต่ว่าเวลาบินก็ให้ผลลัพธ์เหมือนกันครับไม่ว่าจะใส่ใบเดียวหรือ2ใบอันนี้ก็แล้วแต่เลยเพราะว่าตอนเล่นเนี่ยทำทั้งคู่นะครับบางครั้งก็ใส่เส้นเดียวบางครั้งก็ใส่2เส้นก็อยากจะรู้มันต่างกันไหมแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะครับ ลองไปเล่นๆกันดูนะครับอย่าลืมนะครับ กันใบหักอันนี้ ของมอเตอร์2212ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งมอเตอร์2217ก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งมันจะเป็นคนละเบอร์กันนะครับมันจะใส่ข้ามกันไม่ได้ถ้าเอาตัวใหญ่กว่าไปใส่ตัวเล็กกว่าเนี่ยมันจะหลวมแล้วมันจะคลอนเราต้องซื้อให้พอดีเวลาเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยต้องแจ้งให้เขารู้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ